เดี๋ยวจะพานั่งรถเมล์ไปเที่ยวสวนหลวงร.9นะคะ ตามมาเร็ว
ครับวันนี้เราจะพาทุกคนนั่งรถเมล์สาย 145 เพื่อเดินทางไปสวนหลวงร.9 กันนะครับ จริงๆ แล้วเราควรจะลงรถเมล์ที่หน้าห้างพาราไดซ์นะครับ แต่วันนี้เราขอมาแวะเติมพลังกันที่ซีคอนสแควร์กันก่อนนะ
ตอนนี้เราอยู่หน้าซีคอนนะคะ เรานั่งรถเมล์สาย 145 มาลงนะคะ เราจะเดินตรงไปเรื่อยๆ แล้วมันจะมีซอยข้างหน้า เราจะเข้าซอยเข้าไป หน้าปากซอยมันจะมีรถสองแถว แต่ว่าวันนี้เรายังไม่นั่ง เดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินเข้าไป
เราเดินตรงเข้ามาในซอยศรีนครินทร์ 55 นะครับ ซึ่งในส่วนของคนที่ต้องการที่จะนั่งรถเข้าไป ก็จะมีรถสองแถวมาจอดรับส่งบริเวณสี่แยกแรกในซอยนะครับ
ถึงแล้ว คือแบบ ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ ไม่เหนื่อยเลย จริงๆ
จากปากซอยเดินเข้ามาแค่ 1 กิโลเมตร ก็ถึงสวนหลวงร.9 แล้วครับ
ผู้ใหญ่คนละ10 บาทนะคะ ส่วนเด็กเข้าฟรี ปัญหาของการเข้ามาในสถานที่ที่มันกว้างๆก็คือไม่รู้จะเริ่มไปที่ไหนก่อน <laughs> เดี๋ยวเจอป้ายก่อนแล้วค่อยคิดอีกทีว่าจะไปไหนดี นี่เราเจอแล้ว คือว่ามันมีที่ที่หนูเล็งเอาไว้คือตรงนี้ หนูอยากไปอันนี้อาคารพันไม้ทะเลทรายอยู่นี่ เราอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเดินมานี่ โอเคเนาะ
Oh yeah.
พี่ว่าเรามาถูกทางไหม มันนานแล้วเนี่ย เรายังไม่ถึงสักทีเนี่ยหนูสงสัยแล้วเนี่ยคือไม่อยากพูดคำนี้เลย แต่ว่าทุกคน เราหลง ขนาดเราดูแผนที่แล้วนะ เก่งจริงๆ
แดดร้อนมันหอบเดินไกลด้วย
ในที่สุด ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามก็อยู่ที่นั่น นู่น
ที่อาคารพันไม้ทะเลทรายแห่งนี้ได้จัดแสดงพันไม้ที่ขึ้นตามทะเลทรายต่างๆ ซึ่งน่าจะถูกใจคนรักแคคตัสเป็นอย่างมากแน่นอนครับ
พ่อครับแตงโม
เรามาต่อกันที่อาคารพันไม้ในร่มนะครับ ที่อาคารพันไม้ในร่มแห่งนี้นะครับ ให้ความรู้สึกเย็นสบาย แล้วก็ผ่อนคลายมากๆเลยนะครับสำหรับผู้ที่เดินชมสวนมาจนเหนื่อย แล้วก็มาแวะนั่งพักที่นี่สักนิดก็คงจะเพลินไม่ใช่เล่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแวะนั่งพักบริเวณหอราชมงคลแห่งนี้นะครับ
ค่ะ ที่นี่ก็เป็นที่ที่สวยที่หนึ่งนะคะ แล้วก็สงบเงียบ แล้วก็มีที่เดินเล่นนะคะ แต่ว่ามันอาจจะยังแบบสวยไม่สุดเท่าไหร่ เพราะว่าตอนที่เรามาเนี่ย เราจะเห็นว่ารอบๆเพิ่งจะปรับปรุงเพื่อที่จะเตรียมเอาดอกไม้ลง และคิดว่าเดี๋ยวพอเขาลงครบหมดเมื่อไหร่เนี่ย มันก็จะสวยเหมาะเป็นสถานที่ถ่ายรูปเดินเล่น แล้วก็ มาปิกนิกกันสำหรับครอบครัว วันนี้นะคะ เราขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วถ้าเกิดโอกาสหน้านะคะ เขามีงานพิเศษหรือมีงานอะไรอีกเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย
ก่อนกลับบ้านเราก็มาแวะเล่นเขาวงกตตรงบริเวณทางออกกันก่อนนะครับ
กลับบ้านแล้วไม่มีแรงแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขากลับเราจะไปขึ้นนั่งรถสองแถว
นั่งรถ
ซึ่งรถสองแถวเนี่ยจอดรออยู่หน้าสวนเลย ไปหมดแรงแล้วไป
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ